โทนี่อดัมย้ำอีกครั้งเดแคนไรซ์คือกัปตันทีมตัวจริงของอาร์เซนอลเหล่าบรรดานักเตะอาร์เซนอลเปิดใจหลังเกมวูฟเฉือนชนะวูฟ2-1ครับหลังเกมนั้นถ้าจำกันได้เนี่ยมีภาพเหตุการณ์ที่นักเตะเดินออกมาจากสนามเนี่ยโดยเฉพาะเดแคนไรซ์เนี่ยหัวเสียสุดๆจนกาเบรียลมากันเยสต้องเข้ามาปลอบใจกันครับแล้วก็มีเหตุการณ์ต่อจากนั้นมาเล่าให้ฟังกันด้วยครับแล้วก็เวนรูนี่ครับออกโรงเตือนอาร์เซนอลแมนซิตี้พวกเขามาแล้วพวกเขามาเงียบๆต้องระมัดระวังให้ดีครับทั้งหมดรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily มาแล้วครับคลิปสำหรับสาวก The Gunners ครับกับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลพบกับเชลซีในเดือนกุมภาพันธ์ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับทริปนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูฟุตบอลซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับเชลซีครับนอกจากนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปตามติ่งนักบอลกันด้วย <laughs> สำหรับคนที่สะดวกนะแล้วก็พาทุกคนไปทัวร์3สนามดังที่ลอนดอนครับไม่ว่าจะเป็นเอมิเรตสเตเดียมรังเหย้าของพวกเราเองนะครับแล้วก็พาไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีแล้วก็พาไปท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น3รังเหย้าที่มีความสำคัญมากๆในกรุงลอนดอนนั่นเองนะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวแลนด์มาร์คสำคัญของลอนดอนครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเบนเวสต์มินสเตอร์แล้วก็รวมไปถึงลอนดอนอายครับแล้วก็อีกมากมายแลนด์มาร์คที่สำคัญของลอนดอนนั่นเองนะครับและไม่พลาดที่จะพาทุกคนครับไปช้อปปิ้งครับสินค้าของสโมสรอาร์เซนอลครับที่เรียกว่าหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะครับต้องไปซื้อที่สโมสรเท่านั้นนะครับหลายคนตามหาแก้วก็ดีเสื้อก็ดีหมวกก็ดีนะครับจัดเต็มกันที่ช็อปของสโมสรเลยนะครับแล้วจะพาทุกคนเดินรอบๆสนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับให้มันสาแก่ใจครับไปดูรูปปั้นเทลลี่อองลีไปดูรูปปั้นโทนี่อดัมไปกอดกับรูปปั้นของอาร์แซนเวนเกอร์ดูถ้วยแชมป์ไร้พ่ายของพวกเรานะครับก็พาไปดูแบบจุใจเลยนะครับแบบกันเนอร์ด้วยกันนะครับอ๋ออีกหนึ่งอันที่พลาดไม่ได้จะพาไปทัวร์ museum ด้วยนะครับไปดูเห็นชัดๆชัดๆความสำเร็จของอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรประวัติศาสตร์ของทีมว่ามันมีรากเหง้าที่มาที่ไปกว่าจะมาเป็นอาร์เซนอลในทุกวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างพาไปดูสถานีรถไฟอาร์เซนอลหนึ่งเดียวของอังกฤษนะครับนะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยครับรวมไปถึงสนามเก่าไฮบิวรี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่อาจจะเป็นแฟนบอลรุ่นใหญ่รุ่นเก่านะครับเคยได้ยินชื่อไฮบิวรี่มาตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่ยังไม่เคยไปสักครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันไม่ได้เป็นสนามฟุตบอลแล้วนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์ไปแล้วแต่ว่าก็ยังมี stand หนึ่งฝั่งนะครับที่ให้พวกเราได้ไปถ่ายรูปเก็บความทรงจำได้ด้วยนั่นเองนะครับและทริปนี้นะครับเรากินดีอยู่ดีแน่นอนนะครับพาทุกคนกินเป็ดโฟร์ซีซั่นครับนี่ครับร้านนี้ครับไปมันต้องกินเป็ดครับนะอุ่นๆอิ่มๆอร่อยอร่อยกันนะครับนอกจากนี้ครับพาไปกินอาหารฝรั่งกับเขาด้วยครับเบอร์เกอร์ lobster ครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งร้านที่ผมอยากแนะนำจริงๆครับไปทุกครั้งอร่อยทุกครั้งประทับใจทุกครั้งครับทริปนี้เดินทางด้วยสายการบินไทยครับบินตรงจากกรุงเทพมหานครสู่ลอนดอนนั่นเองนะครับราคาตอนนี้ครับน่ารักมากๆเลยครับเรามีราคา Early Bird ครับจาก 149,900 บาทครับเราไม่ขายครับเราขายเพียง 139,900 บาทเท่านั้นครับราคานี้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับใครที่สนใจครับสามารถ inbox มาที่ Facebook Fanpage ของเก่งกันเนอร์นะครับหรือว่าที่ Line แอดของเก่งกันเนอร์ก็ได้เช่นกันนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับและคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับพูดคุยเรื่องราวข่าวสารอาร์เซนอลกันซะหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอยากชวนทุกคนครับโฟกัสเรื่องนี้เลยครับกัปตันครับนี่ครับล่าสุดคุณโทนี่อดัมนะฮะอดีตกัปตันกระดูกเหล็กของอาร์เซนอลเราเนี่ยนะครับก็ออกมาพูดเป็นครั้งที่2แล้วนะครับว่าเดแคลนไรซ์คือกัปตันทีมตัวจริงนะครับควรจะเปลี่ยนกัปตันเป็นไรซ์แทนที่โอเดกาดนะครับโอ้โหอยากชวนทุกคนคุยหน่อยครับว่า โอ้โหว่าเดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดให้ฟังแล้วกันผมถามมันกว้างๆก่อนแล้วกันว่า ถ้าเลือกระหว่างไรซ์กับโอเดกาดคุณเลือกใครเป็นกัปตันทีมของอาร์เซนอลสนุกสนุกนะไม่ต้องดราม่านะสนุกสนุกนะคุยกันแบบ แฟนบอลคุยกันนะฮะแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับนะก็ฝากทุกคนแสดงความคิดเห็นได้ตามสมควรเลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับก็ติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันนะครับข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในมุมผมนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นกระแสมากนะครับแต่ว่าก็เป็นคำถามที่น่าสนใจครับจากโทนี่อดัมส์ครับลุงโทนี่ของผมนะครับอดัมครับอดีตกัปตันของอาร์เซนอลครับยุคที่เคยคว้าแชมป์ double แชมป์นะฮะในตั้งแต่ยุค 90 2000 ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญมากๆนะครับที่พาอาร์เซนอลเนี่ยเป็นแชมป์แล้วก็ครองความยิ่งใหญ่ในยุคของพรีเมียร์ลีกนี่แหละนะครับโทนี่อดัมส์ที่ก็เรียกว่าเป็นหัวใจของทีมณเวลานั้นเป็นเด็กฝึกของอาร์เซนอลเลยนะครับเติบโตมากับศูนย์ฝึกอะคาเดมี่นะครับขึ้นทีมชุดใหญ่ก้าวมาเป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จตัวเองก็ติดทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็มีผ่านเรื่องราวมากมายเคยติดสุราติดหญิงนะครับติดหลายติดเลยอะนะครับแต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นมันมาได้ด้วยดีนะแล้วก็แขวนสตั๊ดกับอาร์เซนอลเป็น one man club เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดอีกหนึ่งนักฟุตบอลนะแต่ก็ออกโรงครับมาพูดถึงอาร์เซนอลในชุดปัจจุบันนะครับโดยที่คุณอดัมส์เนี่ยเคยพูดประเด็นเรื่องของกัปตันอาร์เซนอลมาแล้วเมื่อต้นฤดูกาลหรือว่าเมื่อหลายเดือนก่อนครับล่าสุดแกให้สัมภาษณ์ครับแกก็ยังพูดเหมือนเดิมครับว่ามิเกลอาร์เตต้าต้องตัดสินใจครั้งใหญ่นะครับในการเปลี่ยนกัปตันทีมได้แล้วนะครับเขาบอกว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยนะครับเรียกว่าเล่นไม่เข้าตาโทนี่อดัมสักเท่าไหร่นะครับแถมผลงานเนี่ยความสม่ำเสมอในการลงสนามเนี่ยก็น้อยเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอดัมส์ก็มองว่าคนที่ควรเป็นกัปตันทีมของอาร์เซนอลเนี่ยคือเดแคลนไรซ์ครับนะครับแล้วก็จะสามารถขับเคลื่อนเป็นผู้นำทั้งในสนามทั้ง passion ทั้งผลงานความสม่ำเสมอนะครับว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยน่าจะทำให้สถานการณ์ของการลุ้นแชมป์ในเรื่องของศูนย์รวมจิตใจทีมอะไรมันน่าจะดีขึ้นอะไรแบบนี้นะในมุมมองของโทนี่อดัมนะเขาก็บอกแบบนี้นะแต่ทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมีการวาง ตำแหน่งกัปตันทีมอย่างไรบ้างนะครับ เบอร์หนึ่งคือมาร์ตินโอเดการ์ดครับนะฮะเขาให้นักเตะโหวตกันให้สตาฟทีมงานใดๆแบบคุยกันปิดห้องคุยกันมาโหวตไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับกัปตันทีมยังคงเป็นโอเดการ์ดรองกัปตันทีมเป็นบูคาโยซาก้าครับส่วนเดแคนไรซ์เนี่ยอยู่ในลำดับที่3ครับนะฮะกาเบรียลมากันเยสอยู่ลำดับที่4แล้วก็กาเบรียลเชซุสอยู่ลำดับที่5นะครับอันนี้คือ ทำเนียบกัปตันทีมปัจจุบันนะ คือก็เป็นมุมมองน่าสนใจล่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยผมเนี่ยไม่สนับสนุนไอเดียของโทนี่อดัมส์เลยนะครับผมมองว่าเลอะเทอะโอ้โหเดี๋ยวมันจะเสียสปิริตทีมนะครับเดี๋ยวมัน จะทำให้ทีมเนี่ยมันแกว่งหรือเปล่าตกลงใครคือผู้นำของทีมกันแน่อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาในฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับแบบนี้ครับว่าลุงอดัมส์มองขาดจริงๆว่ะนะครับหลายครั้งเนี่ยที่อยู่ในสนามเนี่ยพูดกันตรงๆเลยนะครับผมนี่ติ่งโอเดการ์ดได้ไหมจริงๆวันนี้จะใส่เสื้อโอเดการ์ดมาด้วยนะแต่ว่าบอกเลยว่า ก็เห็นชัดมากว่าเดแคนไรซ์เนี่ยคือคนที่มี passion กับทีมมากๆเลยจริงๆนะครับสูงมากนะครับในเรื่องของการเป็นภาวะความเป็นผู้นำสูงปี๊ดเลยนะครับอ๋อตอนแรกผมมีประเด็นหนึ่งด้วยว่าที่ผมวิเคราะห์คุณอดัมส์ที่มาพูดเรื่องนี้คือไรซ์เนี่ยเป็นอังกฤษ เป็นนักเตะอังกฤษสัญชาติอังกฤษอะว่าง่ายๆเถอะส่วนโอเดการ์ดเนี่ยเป็นนอร์เวย์นะครับอดัมก็เป็นอังกฤษเหมือนกันไงก็เลยอาจจะมองว่าเฮ้ยกัปตันอาร์เซนอลสโมสรจากอังกฤษมันต้องเป็นคนอังกฤษสิวะอะไรแบบนี้หรือเปล่าเขาไม่ได้พูดเหตุผลนี้นะแต่ผมวิเคราะห์ว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันอาจจะยังไม่ใช่เพราะว่าเดแคนไรซ์เนี่ยเพิ่งมาโอเดการ์ดเขาเป็นกัปตันทีมมาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าพอดูจากสถานการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะก็คือกรานิตชาก้าจำได้ปะกรานิตชาก้าเนี่ยตอนนั้นมีปัญหากับแฟนบอลนะครับเขวี้ยงปอกแขนทิ้งโป้งนะครับสโมสรก็เลยริบความเป็นกัปตันลงไปแล้วก็โหวตกันใหม่ก็ได้มาเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะ นึกออกป่ะโอเดการ์ดยังอยู่ในสนามอ่ะแล้วก็มีกรานิตชาก้าด้วยอ่ะกัปตันคนเก่าอ่ะนะแต่ตอนนั้นก็เห็นชัดเหมือนกันว่ากรานิตชาก้ามันก็มีความเป็นผู้นำมากกว่าโอเดการ์ดนะแต่ว่าเราก็ยังมองว่าโอเดการ์ดมันก็ยังเด็กอ่ะมันก็ยังไปได้ต่ออะไรแบบเนี้ยนะทีนี้กลับมาที่ผมมองว่าเฮ้ย ผมมองว่าเฮ้ยเริ่มน่าสนใจเว้ยเพราะว่าลองดูดิหลายๆเกมหลายๆอะไรอย่างเงี้ย เดแคนไรซ์มันเป็นคนที่แบบมี passion สูงกว่ามีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำมากกว่านะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มงมันยังไม่ลงอ่ะนะครับมันจะไปสั่งมันจะไปพูดอะไรข้ามหน้าข้ามตาโอเดการ์ดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรนะผมในมุมมองผมนะต่อให้คุณมีภาวะผู้นำมากกว่า passion คุณเยอะกว่าก็ตามแต่มันยังไม่ใช่มันจะไม่ใช่หน้าที่คุณน่ะคุณก็ไม่ควรทำอ่ะในมุมมองผมนะอันนี้เป็นเก่งพูดเองนะผมก็เลยมองว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าเขามากกว่าแล้วจริงๆเนี่ยแล้วทุกคนเห็นพ้องต้องกันเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนไหมล่ะนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่ทุกคนกังวลอยู่ในเรื่องของสปิริตทีมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็น่าสนใจด้วยเหมือนกันนะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ตามสะดวกได้เลยนะครับแต่ว่ายังไงผมก็ยังรักโอเดการ์ดนะผมไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะครับเพราะว่าวันที่โอเดการ์ด ที่ถ้าเกิดเขาร่างทองเนี่ยติดตัวเทพขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยใครก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ไรซ์เนี่ยแม่งก็ร่างทองไม่หยุดไม่หย่อนด้วยเหมือนกันคือ ถ้าเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเดแคลนไรซ์ดีกว่านะครับสม่ำเสมอมากกว่าวันที่ไรซ์ peak เนี่ยแม่ง peak กว่าโอเดการ์ดอีกนะครับในวันที่ไรซ์ drop ที่สุดเนี่ยก็ยังดีกว่ามาตรฐานเข้าใจไหมคือไรซ์มันมาตรฐานมันสูงมากอะเวลามันหลงมันลงนิดเดียวเองอะมันไม่ได้แบบสวิงไงแต่ว่าโอเดการ์ดเนี่ยมาตรฐานมันสูงใช่ปะแต่พอตอนมันตกมันตกเยอะเลยนะหายไปจากเกมเลยก็มีนะครับนะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันผมพูดบ่นเรื่องนี้เยอะแล้วไปดูเรื่องอื่นกันต่อดีกว่านะครับว่าแล้วไปดูเกมที่โชว์ passion ของเดแคลนไรซ์เลยแล้วกันนะครับเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะวูฟด้วยสกอร์2-1นะครับแล้วก็วันนั้นไม่ได้มีนักเตะอาร์เซนอลทำประตูได้เลยนะครับก็มีรายงานว่านักเตะอาร์เซนอลเนี่ยเปิดใจครับคุยกันอย่างตรงไปตรงมาครับหลังเกมที่พวกเขาเฉือนชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ทุกคนมองตรงกันว่านี่คือ ugly เป็นเกมที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาของเดแคลนไรซ์ที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าไม่พอใจเพื่อนร่วมทีมนะครับแหล่งข่าวรายงานตรงกันครับว่าไม่มีการทะเลาะหรือมีปากเสียงระหว่างผู้เล่นนะครับทั้งทีมเห็นพ้องต้องกันครับว่าฟอร์มการเล่นของทีมในวันนั้นเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานนะครับซึ่งก็มีการปรับความเข้าใจกันมีการพูดคุยกันนะเป็นที่เรียบร้อยอย่างดีนะครับไม่มีอะไรไม่ได้ทะเลาะกันนะครับแต่เกมนั้นก็จะเห็นได้ชัดเจนนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ผมแนะนำไปดูคลิปของพี่ขวัญนะวันนั้นพี่ขวัญอยู่ในสนามแล้วก็ซูมไปช็อตที่เดแคลนไรซ์เดินออกมาจากสนามแล้วก็มีกาเบรียลมากันเยสมาเหมือนมาแบบเฮ้ยใจเย็นมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันเพื่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับคงจะโวยมาตั้งแต่ในสนามแล้วอะแล้วก็เดินมามากันเยสมันวันนั้นมันเจ็บไงไม่ได้ลงก็พยายามที่จะมา บอกให้ไรซ์เนี่ยเหมือนแบบใจเย็นลงอะไรประมาณนี้นะอ่ะไปข่าวอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับใกล้แล้วใกล้อยู่ใกล้อีกใกล้ต่อนะครับสำหรับบูคาโยซาก้ากับสัญญาฉบับใหม่ของอาร์เซนอลนะครับก็มีความคืบหน้านะครับมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเซ็นอย่างเป็นทางการนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของข้อตกลงต่างๆนานาสำหรับทุกฝ่ายครับที่จะต้องใช้เวลาในการ ทำดีลนี้นะครับแนวโน้มก็จะจบลงได้อย่างดีแน่นอนครับสัญญาฉบับใหม่ครับจะทำให้บูคาโยซาก้ากลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดโดยคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับถ้าถามพี่ก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับนะฮะบูคาโยซาก้าก็ดีเพียงพอที่จะได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดและก็ไม่ต้องมีข้อสงสัยด้วยนะครับนะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งสัญญาครับที่อาร์เซนอลกำลังจะจับเซ็นครับนั่นก็คือเจ้าหนูมารีแซลมอนครับที่จะเซ็นสัญญาอาชีพยาวกับทีมนั่นเองนะครับมีรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ครับเป็นสัญญาฉบับอาชีพครั้งแรกของ มาลีซอมอนนะครับเนื่องจากเจ้าตัวได้รับสิทธิ์เซ็นสัญญาอาชีพได้ในเดือนสิงหาคมปีหน้าเมื่อครบ 17 ปีนะตอนนี้ 16 อยู่นะฮะขณะที่อาร์เซนอลต้องการผูกมัดอนาคตของเขาระยะยาวอย่างจริงจังครับหลังจากที่สโมสรแสดงให้เห็นตลอดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าเขามีส่วนแล้วก็มีค่ากับทีมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเซ็นเรียบร้อยด้วยดีนะหวังว่าจะไม่มีใครมาฉกตัวไปอีกนะ แล้วก็มีข่าวว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้ครับแยกซ้อมครับนะฮะ ไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะในเช้า session เช้าที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่ามีการทำโปรแกรมแยกเดี่ยวนะครับในสถานที่อื่นด้วยนะครับแหล่งข่าวบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะครับที่ซูบิแยกซ้อมนะครับซึ่งมีทีมงานดูแลแล้วก็ควบคุม การทำงานของเขาอยู่เป็นปกตินะครับ นี่ก็เป็นการแยกซ้อมแต่ว่ามันก็ พอดีสัปดาห์นี้ไม่มีเล่นกลางสัปดาห์พอดีไงอาร์เซนอลก็เรียกว่าได้พักหน่อยนะส่วนเวนรูนี่ครับออกโรงเตือนอาร์เซนอลครับซิตี้พวกเขามาแล้วมาเงียบๆพวกเราโปรดระวังตัวให้ดีนะครับเวนรูนี่บอกว่าผมยังคิดเสมอแล้วก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นทีมเต็งแชมป์อย่างแท้จริงนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขากำลังไล่มาแล้วไล่กดดันอย่างเรื่อยๆมันทำให้บรรดานักเตะอาร์เซนอลนึกถึงความทรงจำอันขื่นขม <laughs> หรือเปล่านะครับพวกเขาเคยนำจ่าฝูงแล้วสุดท้ายก็โดนลิเวอร์พูลหรือไม่ก็แมนซิตี้แซงคว้าแชมป์นะครับซึ่งตรงนี้มันน่าสนใจมากสำหรับผมอาร์เซนอลยังเป็นทีมเต็งอยู่ครับแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดูดีมากๆผมยังเชื่อในอาร์เซนอลผมกำลังที่พวกเขามีแต่ก็ประมาทซิตี้ไม่ได้ด้วยเช่นกันพวกเขากลับมาน่ากลัวอีกครั้งและนั่นกลายเป็นสิ่งที่รบกวนอาร์เซนอลในช่วงท้ายฤดูกาลถ้าผมเป็นแฟนอาร์เซนอลซึ่งคือสิ่งที่ผมคิดไม่ตกเลยคือนักเตะอาร์เซนอลคงจะบ้าไปแล้วถ้าหากพวกเขาไม่รู้สึกกังวลกับซิตี้เลยผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรแบบนั้นแต่ผมอยากให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์จริงๆนะนี่คือเวนรูนี่นั่นเองนะครับส่วนเจ้าหนูไมล์ลูอิสเคลลี่ที่เคยขยี้ใส่แมนซิตี้มาแล้วครับก็บอกว่าพร้อมบวกทุกทีมเหมือนกัน <laughs> นะครับไมล์ลูอิสเคลลี่ครับมั่นอกมั่นใจครับว่าอาร์เซนอลตอนนี้พร้อมดวลทุกทีมครับพวกเรารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับทุกคนรู้สึกว่าพร้อมเสมอไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็ตามเราพร้อมที่จะสร้าง อิทธิพลต่อทุกๆเกมแล้วก็สร้างความแตกต่างให้ได้ในทุกเกมที่เราเจอนะครับในฐานะทีมผมรู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาที่พวกเราพร้อมที่สุดมากที่สุดแล้วเท่าที่เราเคยมีมาพวกเรารู้สึกตื่นเต้นนะครับกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงเรามีโมเมนตัมที่ดีนะครับเรารู้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางไหนเราขอเพียงแค่ว่าเราสามารถรักษามาตรฐานของพวกเราเอาไว้ได้แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่พวกเราควบคุมได้ทุกอย่างก็จะออกมาดีเองนั่นเองนะครับนี่คือไมล์ลูอิสเคลลี่นั่นเองนะอ่ะปิดท้ายกันด้วย ภาพครับโทมิยาสึครับแน่ชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อยกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ยินดีด้วยนะเซ็นฟรีนะครับก็จะเซ็นสัญญาจนจบฤดูกาลนี้นะครับไม่มีเงื่อนไขอื่นๆอย่างใดนะก็เล่นดีก็เดี๋ยวค่อยขยายสัญญากันว่ากันไปนะครับก็เอาใจช่วยโทมิยาสึด้วยนะครับขอให้กลับมาคืนสนามฟอร์มดีๆนะครับแบบที่เคยทำได้กับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็รวมไปถึงกลับไปติดทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็ลุยศึกฟุตบอลโลกปีหน้าด้วยนะแสดงความยินดีกับโทมิยาสึด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่เราตั้งใจนำเสนอคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ